นี่กูไม่เคยมีเงิน
เออ
อันบักใหญ่บักใหญ่
เอาอันใหญ่เลยอันใหญ่เลยดูดูดูกับแม่ดูกับแม่ดูกับแม่
ใจ
เฮ้ย ดีใจไหมดูลูกใหญ่เลย มาดูลูกใหญ่เลย โอ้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  เสียงดัง เสียงดังไม่เป็นไรนะ คนนอนอยู่
โอเค แก้มน้อยอยู่อะ
ปาดอดีปอดใหญ่แล้วน่ะอู้ดูปอด อู้
ให้มันเป็นนักร้อง
เนาะโอ้
อร่อยเป้าเลย
ปาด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 ปอดใหญ่ไงพวกเนี้ยมันหมดธรรมดาดิ
เสียง
ดูกันหัว
อย่าง
อุ้ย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 
เจอแล้ว
แต่คือคนบ่ได้บ่ได้
ปาดปอดใหญ่ดีว่ะผู้ เอาข่อยยังเป่าบ่ได้เลยนี่ ไปตาม
บ่ได้ข่อยก็บ่ออกเลย
ไปตามกาลเวลาอยู่
นะ
มันเฒ่าแล้วเป่าบ่ได้มันออกแขว
สิแม่นจังได
แขวฟิว
มันบ่ได้ออก
อุ้ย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 ดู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 อันใหญ่เลยอันใหญ่ได้แม่ เปื้อ โอ้ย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 มีคนงอแงแล้ว เออเอาเป่าลูกโป่งแม่เป่าลูกโป่งไม่ต้องไปสนใจแม่ อุ้ยอุ้ยมือตาแล้ว
ตบดากน้องตบดากตบดากลูกตบดาก
โอ้ยเปิดสถานีกันเบิ้งอะ ไม่ต้องหรอก
ดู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 
ดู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 พี่พลอยมาดูนี่ พี่พลอยลุกขึ้นมาดูเอ้าพี่พลอยลุกขึ้นมาดู ป้าดูแม่เป่าดูแม่เป่าพี่พลอยลุกขึ้นมาอู้ แม่เป่าให้อู้
มามาเดินมาเร็ว
มาเดินมาเดินมาหนูเก่งอยู่แล้วนั่น เออกินนม เออแพมเพิร์สอ๋อ
จะเปลี่ยนแพมเพิร์ส
อ๋อกินนมแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์ส โอ้ย
มามาเดินมาเร็ว
มามา
โอ้ดูแม่หน่อยนะ <laughs> แม่หมดแรงหรือยัง มามามาเองเลยลูกมาเองเลย เดี๋ยวเขามาเองนั่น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 โอ้ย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 
เสาเสาเสา
เอาแล้วเสียงเริ่มคีย์อีกแล้วคีย์ใหม่แล้วที่นี่ กี่คีย์จะตำอยู่เลย โอ้ แม่เป่าให้
เห็นแม่คารินไหม
โอ้ นั่นนั่นนั่นไหนไหนเอาเลยลูกเอาเลย เอาเลยวิ่งเลยวิ่งเลย คึดปลาจับได้พี่พลอยจับได้หนึ่งน้องเพชรจับได้ไหมน้องเพชรจับได้ยังเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ ว้าว ทิดจริงทิดติดตะละติดจริงเอ้ย นั่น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 พี่พลอยจับโอ้ยกอด
哎呀哎呀哎呀！
กี่โบยี่กี่โบ
รีบไปเอาปืนมาลูกปืนอย่างอีก อันนั้นอันมันกระลิ่นดีเลย อันที่เขาหลิ่น
สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรตอนนี้น้องพลอยน้องเพชรก็อยู่นะครับยังอยู่บ้านอยู่รังสิตอยู่ช่วงนี้นะครับเพราะท่านได้เดินทางกลับมาขอนแก่นขอนแก่นนะครับก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคลิปตอนต้นนั่นก็คือเพิ่นได้อยู่กับแม่แอนนะครับนั่นแหละคือโมเมนต์ความน่ารักของแม่แอนได้อยู่กับลูกสาวก็มีความสุขแบบนั้นล่ะมื้อนี้นะครับในช่วงเช้าน้องพลอยน้องเพชรก็เลยออกไปเล่นนะครับเล่นอยู่สวน ถือว่าเป็นส่วนกลางของหมู่บ้าน ก็สิมีของเล่นมีอย่างต่างๆนะครับน้องพลอยน้องเพชรก็สิไปเล่นเป็นประจำนะครับเช้านี้ก็บ่พลาดด้วยกันเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนะครับ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ลงไปข้างล่างนะ
อึบอึบ อึบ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 
ให้กำลังแขนให้กำลังแขน
เอาเอา เอา เอา
มามานั่งใช้กำลังแขน
เอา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 คนหนึ่งลูก
โอ้เอ๊ะบอกให้คนหนึ่งลงไปข้างล่างกำลังลงไป
545 52แล้วอย่ายาย
บอกเออได้ไง คนเยอะอยู่
เอาลงไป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 ขึ้นมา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  ขี่อีเหลียงนี่ล่ะมาพี่น้อง ย่างคือสิบ่ฮอดดอกเตียด
ไม่น้อย
ไหน อยู่ไหน น้องเพชรอยู่ไหนคะ เอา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  เอาเอา
เอาไหน ไปไหน
โอ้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  ก้มลงเด้อตามหัวตามหัวตามเด้อ
เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน ไหนไหนเพชรเรียกเพชรก่อนลูกเพชร เพชรอยู่ไหน
อะไร
อ้าวนี่ไง
เครื่องบินมาอีกแล้วลูกเครื่องบินมาอีกแล้ว
จับหน่อย จับหน่อย เพชรอยู่ไหน มือย่าย่าขอย่ามือย่าหน่อย
ขอมือหน่อยขอมือน้องพลอยหน่อย อืด <laughs> ขอมือน้องเพชรหน่อยจ้า ย่าขอมือหน่อยนี่เร็วเร็ว อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไร ขึ้นไม่ได้
ไม่
มันไม่หลม มันบ่หลมเจ้านี่ มันหลมแต่แขนที่ซื้อบ่หลมโตคน ก้มลงแน่ลูกหัว <laughs> ศูนย์ได้บ่นี่ อยู่ข้างล่างศูนย์ให้เขาแล้ว
ยกมือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยมือ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไม่อีกแล้ว
เอานั่นความแล้วนั่น
กินผลไม้ค่ะ
ไม่
กินผลไม้
เอาขึ้นมาดีๆจับดี
มีแรงไหมลูก หมดแรงหรือยัง หมดแรง
ๆดูไอ้เสียงเผ็ด
อ่อนล้า
เฮ็ดดีๆลูกนี่นะ เขาแย่งกันกินนะพี่น้อง
เ
เอา โอ้เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ว้ายกำลังจะลงไป
เอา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  งุ่มหูเลยพี่น้อง ให้ย่ากินด้วยให้ย่ากินด้วย
ย่าเห็นไหมเวลาย่าดูอย่างนั้นย่าเห็นกี่คน ถ้าย่าถอยออกไปมันจะเห็นทั้งหมดเลย เออเห็นไหมเขา ย่าต้องดูในหน้าจอเลย ว่าเห็นเด็กไหมอย่างเงี้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ย่าก็ส่องกล้องไป ย่าก็ส่องกล้องไป
เห็นอยู่ หมุนหมุนหมุน
เขากำลังกินผลไม้อย่างอร่อยอร่อยค่ะ
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอามาหั่นกองบักไง
ก็ได้กินน้ำมีหาอันเนี่ย อะไรนะลูก
อิ่มแล้วเหรอ เอามาย่ากินด้วยมา
เอาไหม
ย่าขอย่าข
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
อย่าขอย่าขอ
ค่อยลง
โอ้
ค่อยลงนะคะ ค่อยลงนะลูกนะ ระวังมันลื่นตกนะ
โอ้ หนึ่งสองอืด
อุ้ยหันมาวันนี้หมดแล้ว
เบิดแล้ว ไปขึ้นไป
เนี่ยเต็มปากเลย <laughs> บังดูปากเต็มตาสวดเลย
ตาหัวใหญ่อมเข้าไปสวดมากึกเลยพี่น้องเออตืด เบิ่งอีเถ่าๆถ่าได้หน่อยทำขึ้นมา
อันนี้แผนกเสบียงค่ะ
ไปขึ้นไปเอ้ยใช่ละวานนี่
ขายแหละ มา กินคักๆเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โลภมากมันลาภหายเพิ่นว่าลูก อย่าหัดโลภมากเด้อ
กินหน่อยๆ
เอาพอดามพอดี
แล้วเอาตรูดบัดนี้ตรูดลงหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไง
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่เอาเก่าหนูนี่แหละอะกินเข้าไป กินอันเก่าหนูเข้าไป โนโน
โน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 
ว้าว โนโน
และนี่คือภาพบรรยากาศเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับโอ้ยเพิ่นเล่นได้สบายแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับเพิ่นเล่นสไลเดอร์จูดจูดจูดลงสบายทึ่งขึ้นทึ่งลงแข็งแรงแข็งแรงแล้วสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับ